วันนี้จะมาแนะนำเครื่องปริ้น peripage a9 ซึ่งอันนี้เราแนะนำถ้าใครมีงบหน่อยก็ซื้อ A9 เลยดีกว่า ตัวปริ้นหมีมันจะเป็น A6 เมื่อก่อนเราก็ใช้ตัวปริ้นหมีนั่นแหละ ใช้มานานพอสมควรเหมือนกัน แต่พอแบบเริ่มมีกำไรเริ่มออเดอร์เยอะขึ้น เราก็เลยเปลี่ยนมาเป็นตัวนี้ ตอนแรกเช่าตัว A9 Max ไปเลย แต่ว่าเรารู้สึกว่ามันค่าม้วนกระดาษมันค่อนข้างสูงอะเราก็เลือกตัวนี้ดีกว่า เพราะว่ามันก็หน้ากว้างขึ้นในระดับกลางๆ แล้วก็ตัวหนังสือก็ชัดเจนดี ก็เลยเลือกตัวนี้แทน แกะมาข้างในก็จะเป็นแบบนี้ ตัวเครื่องจะเป็นแบบนี้ ปุ่มข้างบนตรงนี้จะเป็นปุ่มเอาไว้เปิดใส่กระดาษ นี่ของเรานี่เราได้กระดาษ ก็ได้กระดาษแถมมาด้วย เราก็ซื้อเพิ่มมา เดี๋ยวเราจะมาดูกันวิธีเปิดนี้ก็กดปุ่มตรงนี้ ก็จะมีไฟสถานะขึ้นมาอ้อคู่มือในกล่องมีภาษาไทยด้วยนะ ใครไม่เข้าใจแล้วก็เปิดดูคู่มือได้ เนี่ยปริ้นออกมา อันนี้เราแบบยังไม่ได้ชาร์จไปเลยนะ แบบเปิดมาเราก็ลองปริ้นดู มันก็ชัดเจนดีอ่ะใช้ได้เลยอ๋อถ้าใครมีกระดาษม้วนเล็กก็สามารถใช้ได้นะ เครื่องนี้สามารถใส่กระดาษได้2ไซส์ปกติ ปกติตัวปริ้นหมีจะใส่ได้57มิลใช่ปะตัวนี้ มันจะใส่ได้ทั้ง57และ 7.7 มันจะมีตัวเดือยตัวเนี้ยเอาไว้ปรับกระดาษใส่ได้ทั้งม้วนเล็กแล้วก็ม้วนกลาง ถ้าจะเป็นตัวแม็กก็จะใส่ได้3ไซส์เลย ก็แล้วแต่นะใครมีงบเท่าไหร่ก็ซื้อตัวที่คิดว่าเราพอไหวมาแล้วข้างในก็จะมีรูปวิธีใส่กระดาษให้ดูด้วยว่าใส่แบบไหน ที่เราชอบ peripage เพราะว่าเรามันใช้ง่ายเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ได้ใช้ได้เลย ก็เลยชอบยี่ห้อนี้ เพราะส่วนใหญ่เราจะใช้โทรศัพท์เป็นหลัก ใครสนใจก็ลองไปหาซื้อดูนะ เราแนะนำใครมีงบก็ซื้อตัว A9 มาเลยดีกว่า